สวัสดีครับ วันนี้มาอัปเดตเกี่ยวกับปลาแมนดารินนะครับ หลายๆคนก็ถามกันมามากเลยนะครับ เกี่ยวกับปลาแมนดารินกินเม็ด ตอนนี้ทางฟาร์มนั้นได้หยุดฝึกน้องๆกินเม็ดนะครับ เพราะว่าเราพบปัญหาว่าน้องๆมีปัญหาเรื่องการเจริญเติบโตครับ เหมือนว่าอาหารเม็ดนั้นมันไม่สัมพันธ์กับระบบย่อยของเขานะครับ เพราะว่าเทียบกับบ่อที่ให้กินพอร์ตพบว่าบ่อที่กินพอร์ตตัวโตเร็วกว่าบ่อที่กินเม็ด สามถึงสี่ เท่าเลยครับ ดังนั้นทางฟาร์มจึงขออนุบาลให้น้องตัวโตจนได้ขนาดก่อนนะครับ แล้วเราถึงจะทำการฝึกกินเม็ดอีกทีครับผม ทีนี้ตอนโตก็ต้องมาดูอีกทีครับว่า น้องๆจะสามารถกินเม็ดได้ตลอดไปหรือเปล่า อายุขัยจะยาวนานแค่ไหน เดี๋ยวต้องหาคำตอบอีกทีครับผม ตอนนี้ก็เลยไม่มีแมนดารินกินเม็ดพร้อมจำหน่ายนะครับ แต่ถ้าเป็นตัวกินพอร์ตมีพร้อมจำหน่ายครับผม